สวัสดีค่ะ Nancy ทรัพย์สมัยนะคะ วันนี้ฟ้าใสวาไรตี้นะคะ แนนได้มาเยี่ยมที่ริชชี่ค่ะ ริชชี่เนี่ยนะคะก็อยู่ชั้นสี่ บิ๊กซี อิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าว แปดสิบสาม ค่ะ วันนี้นะคะแนนก็มีนัดนะคะกับคุณรัชตะสมรธินกร นะคะซึ่งอดีตก็เป็นผู้ประกาศข่าว แล้วก็เป็นเจ้าของ สำนักข่าวรัชตะนะคะ ก็ก่อนที่คุณรัชตะจะมาเนี่ยแนนก็จะขอโปรโมท นะคะช่วงนี้นะคะเราก็จะมี เอ่อการ ไป ใส่ชุดไทย นะคะ ไปย้อนรอยกรุงศรีอยุธยา สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี นะคะ เที่ยวไปกับสายมูค่ะ ก็จะไปไหว้พระ เก้าวัด วัดดังๆ ใครที่ทำอะไรติดขัด นะคะไปขอพร นะคะไปไหว้พระแล้วไปอธิษฐานจิตค่ะ เราก็จะพาไปทุกสัปดาห์ค่ะ สนใจนะคะในราคานาทีทองค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะคะ โทรมาค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ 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 ค่ะ รับจำนวนจำกัดนะคะ ก็ วันนี้ข่าวที่น่าสนใจก็คงจะไม่พ้นเรื่องศาสนา เพราะฉะนั้นนะคะเขาเรียกอะไรนะ ไม่มีมารบารมีไม่เกิด เราต้องแยกแยะนะคะ พุทธศาสนสถานเนี่ย คือเราอะเป็น เรียกว่าเรามีสถานธรรมเยอะแยะมากเลยนะคะ คนเราจะไปตัดสินไม่ได้ว่าคนนั้นดีหรือไม่ดี ถ้าเราไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริง เพราะฉะนั้นนะคะ แนนเป็นพุทธศาสนิกชน ก็ยังขอยืนยันที่จะส่งเสริมเผยแพร่ศาสนาต่อไปค่ะ คนเรานะคะ ถ้าเรามีธรรมะในใจนะคะ ทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดี๋ยว เอ่อไปคุยเรื่องราวต่างๆกันค่ะ ก็สนใจนะคะ จะไปไหว้พระเที่ยวไปกับสายมู ก็ขอเชิญค่ะ เอ็น เค Express Travel และฟ้าใส Sky Blue Channel นะคะ ก็มา จัดไปค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอแขกรับเชิญกันเลยค่ะนะคะ ก็วันนี้มาเยี่ยม ก็ เราจะมีสอน เอ ไอ ฟรีใช่ไหมโค้ชนัท แล้วก็ ออนไลน์วันอาทิตย์นะคะ ค่ะ จะขอเชิญว่างหรือยังคะ จะขอเชิญสักสองนาที วันนี้เรากำลัง ค่ะกำลังไลฟ์อยู่นะคะ เก้าอี้มาเลยค่ะ นะคะ ก็ อ่ะสวัสดีท่านผู้ชม อ่ะ
ครับ สวัสดีครับนะท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมโค้ชณัฐกิจปราโมทครับผมนะเราก็
ค่ะ ค่ะ
มีมีสอน เอ ไอ นะครับ ทุกวันอาทิตย์
ค่ะ
เอ ไอ ของ ChatGPT นะครับ
ค่ะ
นะเรียนได้ทุกวัย
ก็ชั้นชั้นสี่เนาะ
ใช่ครับชั้นสี่
บริษัท Rich Happy
ใช่ครับ
ต้องมีคำว่า star ด้วยมั้ย
ไม่ต้องครับพี่ปี้กัน
เออ นะ
พี่ได้เลย
เออเห็นป้ายพอดี
ครับผมถูกต้องครับ
นะคะก็วันนี้เนี่ยเราก็มานั่งไลฟ์กันนะ
ครับผม
จริงๆนะทุกวันเนี้ยคนเราต้องศึกษาหาความรู้ว่ามา
ใช่
เช่น เอ ไอ ที่คุณสอนพี่อ่ะดีมากเลยอ่ะ
มันสามารถที่จะดีไซน์ได้หมดเลยครับผม
คือพี่แนนจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมก็เข้าไปที่
ใช่ครับ
เอ ไอ
ใช่ครับ
อย่างสมมติพี่แนนจะผลิตละครสั้นอย่างเงี้ยเขาก็กดไป
ได้หมดเลย ได้หมดเลย ใส่ตัวละครเลยชื่ออะไร
อืมอืมแล้วเขาเขาก็จะมีงบให้เราใช่ไหมคะ
นะกี่ ครับผม
อ๋อก็ดีเนาะ
ครับ
อ่ะอยากจะให้โฆษณาลิชชี่นี่เขาทำอะไรบ้างเนี่ย
อริสปี้ของเราก็นะฮะ
ค่ะ
ของเราเนี่ยคือเป็นภารกิจดูแล
ค่ะ
สุขภาพนะครับให้กับคนไทยหนึ่งล้านคน
ค่ะ จ้ะ
นะครับ ด้วยหัวใจนะครับ วันนี้เนี่ยนี่คือภารกิจของเรานะครับ
จ้ะ
ของเราเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพ
ค่ะ
นะ
ก็วันนี้มีพี่คนหนึ่งเข้ามาดูแลเรื่องนวดเขารู้จักเส้น
ครับ ใช่ครับ
ซื้ออะไรไปเยอะแยะอ่ะพี่
ไม่ได้ซื้อเยอะซื้อสุขภาพของบริษัทนี้เกี่ยว
ครับผม
อิน
อิน
ดูแล
คาออย
คา
สุขภาพครับผม
อินคาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่
อ่ะเอามาโชว์หน่อยสิวันนี้ลูกค้ารายใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ ซื้อเยอะมากมาซื้อประจำนะฮะนี่มาจากสมุทรปราการเลยนะ
โอเคซื้อเยอะ ค่ะอ่ะ
เดี๋ยวคุยกับลูกค้าได้ต่อเลยครับเนาะ
อ่ะเดี๋ยวหมุน ให้ให้พี่โอเคขอบคุณมากนะคะ
โอเคขอบคุณมากครับนะว่างก็แวะมานะครับ ขอบคุณนะครับผม
จ้ะอ้ามาคุณพี่
ตัวนี้กินกินก็ได้ทาก็ได้ฮะมดสัตว์กัดต่อย
อันนี้คุณพี่ซื้ออะไรคะเนี่ย
โอเมก้าสามอินคาออย
อ๋อไอ้ที่วันนั้นที่น้อง
อันนี้ชนิด
โค้ชนัดเขา
อันนี้ชนิดน้ำค่ะกินได้ทาได้ค่ะอ่าดีค่ะ
อุ๊ยอันนี้ดีมากเลยพี่ ทำไมพี่ซื้อไปเยอะแยะ
ใช้นวดได้อันนี้เขาสั่งค่ะ
อ๋ออันนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่
เนี่ยเขาสั่ง เขาขายตอนนี้มีโปรสามขวด
สามขวดร้อยเหรอ
สามขวดเอ่อหนึ่งพัน
อ๋อ
แถมกาแฟหนึ่งซอง
อ๋อสามขวดหนึ่งพันแถมกาแฟหนึ่งซองสรรพคุณดีมากพี่ถึงแข็งแรงอะเจ
ใช่แข็งค่ะเจ็ดสี่จะเข้าเจ็ดห้า
พี่อายุเจ็ดสิบสี่เลย
ก็ก็อยู่ตรงนี้มาสามปีฝ่าแล้วค่ะ
อ่ะพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ก็ชื่อดุจภาพรละลอยชื่อเล่นครูแอ๋ว
ค่ะครูแอลอยู่ที่ไหนเนี่ย
สมุทรปราการค่ะ
ค่ะขอบพระคุณครูแอลนะคะ
จ้า
ดูแลสุขภาพดีมากก็อย่าลืมนะคะลิช
อันนี้ พอดีไปเปิดบูธแล้วลูกค้าก็เห็นป้าน้ำมันอะไรถามป้าน้ำมันอะไร
น้ำมันนี่มันแก้อะไรอ่ะพี่
สารพัดประโยชน์เขาเรียกยาสามัญก็เรียกว่าผลิตภัณฑ์สามัญประจำบ้านใช้ตั้งแต่หัวจดเท้าทาหน้าทาผมปวดเมื่อตรงไหนทาได้
อินคาออย เนาะ อย่างเมื่อกี้นี่นี่ที่แนนปวดเนี่ยพี่พี่แอลก็
แอล
พี่แอลครูแอลก็สามารถจะทาได้ใช่ไหมคะ
ทาได้ค่ะอันนี้มันจะซึมลึกค่ะ
โอ้ขายดีมากเลยค่ะขอบคุณมากนะคะพี่แอลพี่แอล
อันนี้เขา
ค่ะ
ส่งญี่ปุ่นมาสิบ สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อดีมากเลยสนับสนุนโดย
คนไทยโชคดี
เขาเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยใช่ไหม
เขาเหมือน เขาเหมือนเป็นเป็นเอ่อสมุนไพรอ่ะเขาเรียกโอเมก้าอัลฟาเป็นสมุนไพรจากสวรรค์นะ
ค่ะ
ส่งมาให้คนที่มีบุญคือท่านประธานวรพงษ์เนี่ยได้มา
อ๋อ
ส่งต่อให้พวกเรา และคนที่เข้ามาตรงนี้โชคดีมากๆเลย
ค่ะ อ๋อดีมากเลยค่ะขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็เฉียดตายมาสองครั้งก็ตรงนี้ทำให้เราได้ชีวิตใหม่ค่ะ
โอ้นี่ พี่ก็ซื้อไปเยอะเลยเนาะ
ค่ะ ตรงนี้มีโปรค่ะ
<laughs> ไฮไลท์เลย
โปรค่ะสิบแถมสามแล้วยังมีพิเศษอีกเยอะค่ะค่ะ
สิบแถมสามเนาะ อ๋อขอบพระคุณค่ะ
ก็เกือบสี่พันแค่นั้นนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่
บางคนเข้า บางคนเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเจ็ดวันหมดไปเป็นแสน
ค่ะ
นะไม่ได้อะไรเลย
ก็พี่แอลนะคะก็มา
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ดีๆซึ่ง
ไม่ใช่ขายนะฮะนี่ลูกค้าเขาสั่งก็เก็บเงินเข้ามา
ที่ที่เขาใช้เองนะคะอ่ะคุณรัชตะเชิญค่ะยุ่งอยู่ไหมคะเดี๋ยววันนี้เรามีแขกพิเศษบินตรงมาจากเชียงใหม่ค่ะเชิญคุณรัชตะค่ะ เจ้า สำนักข่าวอยู่เชียงใหม่เจ้าวันนี้นัดพี่แนนมาเจ้า พี่แนนก็วันนี้ <laughs> จะบอกว่าหน้าสดก็เวอร์ไปนะทาแป้งนิดหน่อย ก็ออกกันสดๆนี่แหละเพราะปกติอยู่ในสตูใช่ไหม แนนก็จะมีช่างแต่งหน้า อ่าแต่ตอนนี้เราก็ไลฟ์สดนะเนาะ อ่ายังไงก็ต้องใช้อินคาออยของลิชนี่แหละ นะอ่ะสวัสดีคุณรัชตาคุณเพิ่งเดินทางมาเดี๋ยวตั้งกล้องหน่อยอ่ะของคุณด้วยใช่ไหมเนี่ย
เออยังไม่ได้ตั้ง
<laughs> อ่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงบ้าง
อืมสบายดีนะฮะ
เออวันนี้เรามาคุยกันรัชตะตอนนี้ทำอะไรคะ
เอ่อก็ฝากติดตามรายการวิทยุนะครับถ้าในกรุงเทพมหานครก็วิทยุ
ค่ะ ค่ะ
อ่ากรมการ อ่าทหารรักษาดินแดนหรือรด เอฟ เอ็ม เก้าสิบหก
จ้ะ
อ่าช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะเวลาสิบสี่นาฬิกาถึง
อ๋อ
สิบห้านาฬิกา
แล้วตอนนี้เราก็จะมีโครงการ
แล้วก็มีวันเสาร์ด้วยมันมีวันเสาร์อาทิตย์มีที่เชียงใหม่นะครับอสมทเชียงใหม่
วันเสาร์ด้วยใช่ปะ เออ คนเชียงใหม่เขาพูดภาษาเหนือว่าไงล่ะ
อ่าทุกวัน ก็ยังพูดไม่เป็นนะแต่ฟังออก
<laughs> มีอย่างนี้ด้วย
ทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็ฟังอสมท เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดเจ็ดห้า เป็นรายการเพลงสากล
อ๋อ ได้อ่ะตอนนี้เรามีโครงการใหม่
ก็ทุก ครับว่า
นะไหนๆคุณก็เป็นผู้อำนวยการทั้งอะไรนะ สำนักข่าว
หนังสือพิมพ์ สำนักข่าวนะครับ
รัชตะ อ่ะเดี๋ยวให้เห็นหน้าเราหน่อยหาว่าเราไปเชียงใหม่ ก็คือตอนนี้พี่แนนเนี่ย
อืม ครับ
ก็จะมีโครงการโครงการหนึ่ง คือ คนที่ ต้องการแรงงาน
ครับ
ใช่ไหม คนที่เขาต้องการแรงงานเนี่ยเขาก็จะ ให้เราเนี่ยเป็นคนหาให้ใช่ป่ะล่ะ
ครับ
อ่าอ่ะอันนี้ดูดีมากเลยของคุณใช่ไหม เราให้แสงรับหน้าเราหน่อยสิ
อืม
<laughs> อ่ะก็คือวันนี้เราอยู่ที่ลิชใช่ป่ะ ลิช นะ
Police ป่ะครับ
อ่า ลิช ลิช
List โอเค
อ่ะก็ตอนนี้นะคะแนนก็จะมีโครงการหนึ่งนะคุณรัชตะ
ครับ
เออแนนก็มี license แรงงานแล้วก็บริษัทแนนก็มี
อือฮึ
ปรากฏว่าทุกคนเนี่ยหาแรงงานต่างด้าวมาเลย
ครับ
แรงงานไทยก็ไปนอกหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะใครที่ต้องการแรงงานต่างด้าวไม่ว่าเรา
อืม
ลาวพม่าเขมร
ครับ
เวียดนามจีน
อือฮึ
ก็สามารถติดต่อเราได้นะ
ครับใคร
แต่ทุกคนเนี่ยมีเขาเรียกอะไรล่ะ กฎหมายแรงงานอ่ะ
มี
วีซ่ามีอะไรพร้อมถูกต้องตามกฎหมายเขาเรียกว่าอะไร
มี อ่า มี license
อ่ามี license
มี license
นะคะใครที่สนใจก็ติดต่อมาที่บริษัทเราเนาะ
หมายเลขโทรศัพท์
เอ็นเค Express Travel ศูนย์ แปด เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ครับ
สามสี่สี่สี่ นะคะ เรามีสวัสดิการให้
มีอะไรบ้างครับ
ที่เซ็นสัญญาไปหนึ่งมีบ้านพักคนงาน
บ้านพักคนงาน
เงินค่าแรงตั้งแต่ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อวัน
อืม เงินเดือนนะฮะ เออเงินค่าจ้าง
ต่อวันต่อวันสิ
ค่าจ้างต่อวัน
มีรถรับส่งให้อาหารการกินสวัสดิการมีพร้อม
อือฮึ
นะ ก็สนใจให้สมัครมาด่วนเลย เราต้องการช่างฉาบปูนตอนเนี้ย
อืม
ห้าสิบคน
โอ้
ออเดอร์มีมาแล้ว
ใช่ ครับ
อันที่สอง เอ่อ ก็คือ มีพวกแม่บ้าน แรงงาน โรงงานอะไรอย่างเงี้ย ก็ติดต่อเข้ามาได้นะ
ครับ
แต่คุณก็ต้องมีเขาเรียกอะไรอ่ะ
ไปทำงานที่ไหนครับเนี่ย ในกรุในกรุงเทพเหรอฮะ
ที่ พัทลุง
พัทลุงจังหวัดพัทลุง
ภูเก็ต สตูล
ลงทางใต้นะฮะ
หนึ่งปี แนนมีสัญญาหนึ่งปีไง
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นคุณมาทำกับเราไม่ต้องกลัวโดนหลอก
ครับ
นะ เราก็มีสัญญา
ภูเก็ตพัทลุงแล้วที่ไหนอีกนะฮะสงขลา
สตูล คือทางใต้อ่ะ
อ๋อภาคใต้
เอ่อ เราไม่บอกชื่อองค์การดีกว่า นะแต่เราก็มีออเดอร์มาแล้วหรอก
อ่า ครับ
ส่วนงานที่สองเนี่ย แนนรับที่โคราช
อืม
นะ เป็นโรงงานใหญ่ และอีกหลายที่นะ ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงงานไหนซึ่งเป็นต่างด้าวแล้วมีการเขาเรียกอะไรนะ license ใช่ไหม
ไลเซน
การเข้าเมืองอ่ะ ที่กำลังตกงานอยู่
เอ่อ
ก็ให้โทรมา เอ้ย มาไลน์ดีกว่า โทรมาแล้วบางทีเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนาะ
อ่า อ่าบอกไลน์ไปฮะ ไอ ดี ไลน์
Nancy Jane
เขียนยังไงฮะ
N A N C Y
ครับ
J A N E หรือส่งอีเมลก็ได้นี่ คนงานเขาก็น่าจะรู้อีเมลเนาะตัว
อืม
รู้ไหม
อีเมลอะไรครับ
Nancy Jane
อีเมลก็เหมือนกัน
เอ่อ หนึ่งหนึ่งแปด at gmail dot com นะคะ ก็ตอนนี้มีออเดอร์มาแล้ว สองร้อย สองร้อยกว่าคน
อืม at gmail dot com
yes อันนี้เป็นโปรเจกต์ของเรานะ ซึ่งตอนนี้บริษัทว่างๆอยู่
อืม
เพราะว่าแนนทำบริษัททัวร์
ครับ
นะ
ใครสนใจ
แล้วก็ ก็ติดต่อได้เลย
ครับ
นะคะ ตอนนี้เรามีสองกล้องไม่รู้มองกล้องไหน
ไม่เป็นไร ไปกล้องที่คนสวยกันแล้วกัน
เออ เพราะช่วงนี้รู้สึกจะบวมทั้งคู่ <laughs> เงินรัดตัวเหรอหรือเงินมันพอง
เงินรัดตัวฮะ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะคุณรัชตะ เรามีโครงการทำละครสั้นนะสิ
โอ้
ไหนๆคุณก็เคยเป็นดารามาแล้ว
ครับ
เราจะมีอบรมนักแสดงนะ
ที่นี่นะฮะที่ริสด้วยฮะ
yes yes
ที่นี่เลยนะ
แล้วก็ม
มีความพร้อมมาก
ี อบรมนักแสดงใช่ไหมตัว
อืม
อบรม เอ ไอ สอนออนไลน์
อืม ครับ
คอร์สหนึ่งก็เอ่อเสาร์อาทิตย์ คอร์สละสองชั่วโมง
ครับ
นะคะครั้งแรกเราก็จะมีการสอนพิธีกร
อืม ครับ
นะซึ่งคุณถนัดอยู่แล้ว มีผู้กำกับมา
อืม
<coughs> สอนเรื่องกำกับหนัง
ครับ
มีโค้ชเก่งๆมาสอน เอ ไอ ออนไลน์ แล้วก็มีนักร้อง
อืม
มาสอน มีนางแบบคือครบทุกวงจรน่ะ
ครับ
พอเราสอนเสร็จแล้วเราให้เด็กเวิร์กช็อป
ครับ
ให้แสดงเลย
อืม
คือคือเวิร์กช็อปกันที่นั่นเลย casting กันที่นั่นเลย นะคะ ก็ผู้ใดสนใจเหมือนเดิม
ครับ
Nancy Production
ครับ
นะ แล้วคุณรัศตาคุณก็ต้องมาสอนด้วยนะ
อ๋อยินดีครับ
นะ ค่ะ
Nancy Production นะฮะ
ใช่ อันนั้นนี่คือโครงการของเรา โครงการที่สามฟรีค่ะ ให้ไปล่องเรือสำราญ
ครับเรือชื่ออะไรครับเรือ
Riverside
Riverside
ฟรี ปกติ สองพันหนึ่งร้อย บาท เขาจะมีเล้าส่วนตัวให้เรานั่งชมพระอาทิตย์ลับฟ้า
อืม
มี snack มีเครื่องดื่มฟรี ก
ครั่บ
อนที่เราจะลงเรือ เราไม่ต้องไปยืนรอเหมือนท่าเรืออื่น เพราะก็เป็นท่าเรือส่วนตัว
อืม
Riverside เดี๋ยววันหลังคุณต้องไป
ดีใจ
แล้วในเรือเขาจะมีโชว์แบบ สมัยใหม่อ่ะ
ครับนู่น
คุณเคยดูสมัยใหม่ไหม
เคยไปครับ
<laughs> ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เคยลง
อ่ะคุณหันหน้ามามองกล้องหน่อย เอียงมานิดนึงก็ได้
ไปเที่ยวด้วยกันนะครับทุกท่านครับไปเที่ยวด้วยกันครับ
เออ และอีกอย่างหนึ่งนะ อาหารก็ดีมากเลย
อืม
มีซีฟู้ด กินกุ้งให้
อร่อย
จนถึงชาติหน้าก็ไม่ว่า
ครับ
ปลาแซลมอน
อืม
เรียกว่าอาหารอินเตอร์
อืม
นะคะ แล้วก็ลองดูทัศนียภาพ ที่สำคัญก็คือวัดอรุณ
อ่าวราราม วัดอรุณ
แล้วก็
ราชราชวรารามวราราม
วัดพระแก้ว
ครับ
ไอคอนสยาม แล้วก็อุ๊ยก็มีหลายวัดเนาะที่เราผ่าน
อ่าฮะวัดอรุณราชวราราม
ใช่ นะคะสนใจนะคะศูนย์แปดห้าเก้า
วัดอรุณวรวิหารนะฮะ
สามเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้า
นะฮะวัดพระแก้วด้วยนี่
วัดพระแก้ว แล้วมีอะไรอ่ะ สวยๆเขาเรียกเจ้าพระยาริเวอร์
ใช่ฮะ
ใช่ไหม
เจ้าพระยาริเวอร์ตึกเจ้าพระยาตึกไอคอนตรงนั้นก็มี
อืม ค่ะ
ไอคอนสยาม
ใช่ใช่ และเอเชียติก ผ่านด้วยนะ
อืม
แล้วก็ริเวอร์ริเวอร์ซิตี้เนาะผ่านนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ถ้าเรือริเวอร์ไซด์นะคะ สนใจราคาพิเศษค่ะ ปกติ สองพันหนึ่งร้อย
อืม
เที่ยวกับเราเนี่ยอาจจะได้ไปฟรี
ครับ
นะอ่ะคุณมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมเชิญเลยค่ะ
ครับฝากด้วยนะฮะทุกท่านครับติดตามได้ตามเอ่อตาม ไลน์ นะเข้ามา add ไลน์กันที่ Nancy Jane N E N A N C Y J A N E นะครับแล้วก็ อีเมลก็เช่นเดียวกันนะครับก็หวังว่าเราจะได้พบกันเร็วๆนี้ครับ
อ่านะคนเสียงหล่อนะก็วันนี้พี่รัชตะก็แวะมาได้ข่าวว่าจะขึ้นไปแอวเชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่ วันศุกร์นี้ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอ่าฝากอะไรให้คนเชียงใหม่
วันศุกร์นี้เจอกัน ครับทุกเสาร์อาทิตย์นะฮะเจอกันที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดเจ็ดห้า อสมทตั้งแต่บ่ายสามถึงหกโมงเย็นฟังเพลงสากลกันเพราะๆครับที่นั่น
ค่ะแล้วฝากทัวร์ด้วย
ฝากทัวร์
ใส่ชุดไทยไปกรุงศรี
ใส่ชุดไทยไปกรุงศรีนะฮะเรามีทัวร์ที่เมืองโบราณที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากับ
เที่ยวไปกับสายมู
นะฮะเที่ยวไปกับ
เราจะมีโครงการไปเชียงใหม่ด้วย
เร็วๆนี้ด้วยนะฮะเร็วๆนี้โครงการทั้ง
ใช่ ใช่
กรุงเทพเชียงใหม่และกรุงเทพ
เชียงราย
เชียงรายแล้วก็กรุงเทพพระนครศรีอยุธยาครับ
ค่ะก็มีกันนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก็พบกับพี่รัชตะแล้วนะคะก็ใครที่สนใจนะคะก็มาเที่ยวกับเราค่ะ เอ็น เค Express Travel ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง เก้า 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 ศูนย์ เก้า ค่ะหรืออีเมลอย่างที่คุณรัชตะบอกนะคะก็เที่ยวไปกับสายมูฟ้าใสวาไรตี้ Nancy Production นะคะก็พร้อมที่จะเอ่อนำเสนอสิ่งดีๆอย่าลืมพบกันชั้นสี่ค่ะที่ลิสค่ะสำหรับวันนี้นะขอบคุณโค้ชต่างๆขอบคุณพี่รัชตะขอบคุณผู้ร่วมรายการสนับสนุนโดยลิชชี่
ลิชี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย